กลับมาอีกครั้งกับความตื่นตาตื่นใจที่ทุกๆคนรอคอย กิจกรรมใหม่กับการกลับมาของโทเค็นร็อกฟลาวโคเนอร์ custom บวกกับชุดอาบน้ำผู้หญิงและผู้ชาย กลับมาอีกครั้งกับชุดแฟชั่นเที่ยวทิพย์ลุยสมรภูมิพร้อมเที่ยวแฟชั่นชุดอาบน้ำชาย และชุดผู้หญิงที่เคยได้รับความนิยมและกระแสตอบรับมากมายจากน้องๆในเกม Garena Free Fire กลับมาอีกครั้งกับเที่ยวทิพย์ในรอบนี้ กิจกรรมต่อเนื่องตลอด สิบ วันระยะเวลาของกิจกรรมตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน กับกิจกรรม Free Fire และ Free Fire Max ที่คุณไม่ควรพลาด
ไม่น่าใช่บอทบอทปะวะ อุ้ยไม่บอทแล้วล่ะอุ้ยเต็มหัวเลยอยู่นี่นี่เอง น้องยิงมัน น้องเอ้ยอย่าบอกว่าโดนเก็บหมดตีน้องหลัง ยิงโอ้โหยิงโอ้โหเออตายเออเออหมดตี้สวย ขอโทษขึ้นมาแล้วก็ไม่บอก ไอเราก็มัวแต่ระแวงหลังไอวอ
คลิปใหม่ช่องพี่หนุ่ยไม่แจ้งเตือนแก้ง่ายๆแค่กดยกเลิกการติดตามแล้วกดติดตามใหม่กดที่กระดิ่งแล้วเลือกทั้งหมดอย่าลืมทำตามล่ะแค่นี้แหละอีอี
ตัวละครใหม่ฮาเซนฮาเซนเป็นวิศวกรเทคโนโลยีเกี่ยวกับความทรงจำในมหาวิทยาลัยโพลีเทค เอ๊ะเราไม่ต้องมาโฟกัสตรงนี้ได้ป่าวะ <laughs> ประวัตินี้เราไม่ต้องรู้ก็ได้ปะโอเคครับผมก็อันนี้จะเป็นตัวละครใหม่นะครับผมหลังจากที่เรียกว่า Free Fire ได้เพิ่มตัวละครนี้เข้ามานะครับผมหลายคนมีแต่โฟกัสว่าเอ้ยมันจะโกงหรือเปล่าครับผมพี่หนุ่ยจะมาแนะนำเรียกว่ามาอธิบายความสามารถของตัวละครนี้ให้ฟังกันนะครับผมก็มันเป็น skill ติดตัวนะครับผมมีชื่อว่า Memory Mist นะครับผมเมื่อสังหารศัตรูสำเร็จตำแหน่งของศัตรูคนอื่นๆในระยะ ห้าสิบ เมตรจะถูกเผยให้เห็นตำแหน่งของศัตรูที่ถูกเผยเพื่อนร่วมทีมสามารถมองเห็นได้เช่นเดียวกันคือสมมุติว่าถ้าเพื่อนเรายิง down แล้วเราเป็นคนปิด kill อ่ะคือประมาณว่าไปยิงซ้ำให้เพื่อนอ่ะมันก็จะทำการสแกนพื้นที่ skill สแกนอ่ะมันจะคล้ายๆกับ skill ตัวละครอันนึงที่ชื่อว่าครูนะครับผมแต่ว่าความสามารถของครูเนี่ยมันต้องกดใช้ใช่ไหมแล้วว่าแล้วเวลากดใช้อ่ะมันจะแสดงศัตรูในระยะเจ็ดสิบห้าเมตรนะครับผมมันจะกระพริบปึ้งปึ้งกันใช่ไหมแต่ skill ของเอ่อฮาฮาเซนนะครับผมจะต่างตรงที่ว่าพอเรายิงตายปุ๊บนั่นแหละครับผมมันจะสแกนเลย ในระยะห้าสิบเมตรนะครับเปรียบเทียบกันระหว่างครูกับฮาเซนครูอ่ะข้อดีคือมันจะระยะไกลกว่านะครับผมถึงเจ็ดสิบห้าเมตรแต่ฮาเซนนี้แค่ห้าสิบเมตรนะครับผมแต่ข้อเสียของครูก็คือมันมี cooldown หกสิบวินาทีใช่ไหมครับส่วน ฮาเซนไม่มี cooldown นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่ยิงซ้ำยิงเรียกว่าปิด kill ศัตรูอ่ะมันก็จะแบบว่าสแกนพื้นพื้นที่นั้นนะครับผมในระยะห้าสิบเมตรเราก็จะรู้ศัตรูเลยว่าศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผมอ่าเนี่ยคือข้อดีข้อเสียนะครับผมเปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆเลยแต่ถามพี่หน่อยว่าฮาเซนดีกว่าไหม ลึกๆแล้วพี่หนุ่ยรู้สึกว่าฮาเซนดีกว่าตรงที่ว่าอ่ะมันไม่มี cooldown หนึ่งสองเลยคือประมาณว่าเราไม่จำเป็นต้อง kill อ่ะบางทีเพื่อนยิง down ใช่ไหมเราขอ kill แล้วว่าไงขอซ้ำซ้ำศัตรูนะครับผมหรือปิดที่ศัตรูอ่ะมันก็สามารถสแกนบอกตำแหน่งศัตรูได้หมดเลยนะครับผมพันนี้เราก็จะสามารถรู้จุดตำแหน่งของศัตรูได้ง่ายๆนะครับผมเราจะได้ชาร์จแบบเรียกว่าไงระวังเนื้อระวังตัวขึ้นนะครับผมหรือแม้กระทั่งถ้าเล่นในโหมด ranking อ่ะเราก็รู้ได้ว่าเฮ้ยศัตรูไปแอบอยู่ตรงไหนหรือว่าตัวสุดท้ายของตี้อ่ะเขาไปออกแล้วเขาหนีไปทางไหนหรือเปล่าไป save แต้มตรงไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมอ่าเนี่ยคือข้อเปรียบเทียบกันนะครับผม อ่าถ้าถามว่าห้าสิบเมตรอ่ะมันกว้างขนาดไหนเหรอ สมมติด่านโรงงานถ้าเล่นสี่สี่นะด่านโรงงานก็ครึ่ง map อะครับ <laughs> ครึ่งหนึ่งของเอ่อก่อนที่วงจะบีบนะครึ่งหนึ่งของแผนที่โรงงานนะครับผมหรือถ้าเป็นเขตบิมาสกิก็ครึ่งหนึ่งของเขตบิมาสกินะครับน่ะคือห้าสิบเมตรนะครับผมกว้างมาก โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้พี่หนุ่ยจะทำการเอาตัวละครฮาเซนนะครับผมตัวใหม่ไปลองเล่นในโหมด สี่ วี สี่ กันดูนะครับผมเออลืมบอก ความจริงแล้วนี่ไม่ใช่ชุดประจำตัวของฮาเซนนะ มันคือชุดใหม่ แล้วพี่หนุ่ยไปเอามาจากไหนวะเนี่ย <laughs> เออนั่นน่ะสิแล้วพี่ไปเอามาจากไหนวะเนี่ย งงแป๊บเออช่างมันเถอะไม่ต้องมาสงสัยกันเรื่องนี้ครับผมเดี๋ยวโอเคผมเดี๋ยวพี่หนุ่ยไปทำการลงไปเล่น สี่ วี สี่ ให้ดูกันกันดีกว่านะครับผมดูดิว่าฮาเซนจะ work อย่างที่พี่หนุ่ยพูดหรือเปล่านะครับผมไปไปดูกันดีกว่าครับ โอเคครับตอนนี้พี่หนุ่ยก็อยู่ในโหมด สี่ วี สี่ โหมดทั่วไปแล้วนะครับผมแผนที่เกาะสวรรค์นะครับผมตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นในด่านอู่เรือก่อนเลย เราจะมาดูกันว่าถ้าวงสแกนเนี่ยมันจะประมาณไหนครับเดี๋ยวพี่หนุ่ยพยายามยิงให้ได้ก่อนเฮ้ยขาวยิงทำอะไร ยิงทำอะไรน้อง ยืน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 ทำอะไรฮะลองดูสแกนนะครับผมสังเกตที่วงนะเนี่ยกระพริบเห็นปะเนี่ยรู้หมดเลย ดูดิอย่างไรก็ครึ่งแบบว้าแล้วใครดาวนะ นี่เนี่ยยิงทำไมฮะยิงทำไมฮะ นี่ยิงทำไม ดูนะครับตอนดูสแกนนะเป้งเอ้ยหลังเข้าเนี่ยรู้เลย หลังเข้าอ้ออ้อปืนเก้าสิบแปดอย่าพึ่งสิมานี่ นี่ โดดจุกโดดจุกลูกปืนนี่โอ้โหไม่โดน อ๋อโดนไล่ยิง ช่วยหน่อยเพื่อนโดนชาร์จ นี่ไงหัวเต็มๆ เอาหมดเฉยอืมเป็นไงล่ะ นี่แหละครับความโกงของฮาเซนนะครับสุดๆยอมรับว่าสุดนะครับผมใช้ได้นะเพราะว่าอย่างนี้ก็คือเราก็รู้หมดเลยว่าศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผมเอาง่ายว่าทีมที่เจอฮาเซนอ่ะพยายามจะ down นะครับ ไม่งั้นถ้าโดนซ้ำทีนี่เรียบร้อยคือรู้หมดเลยว่าทีมเราอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยโอ้โห โอ พี นะ และข้อสำคัญคือมันไม่มี cooldown ครับขอย้ำว่ามันไม่มี cooldown แต่เป็น skill ติดตัวจ้าใช้ได้เรื่อยๆนะครับชิวๆจังหวะนี้ นี่พี่หนึ่งก็จัดเซตนี้มานะครับผมใส่อะไรนะโคโน่เคลลี่แล้วก็แม็กซิมนะครับผม โอ้โหชิวๆวิ่งมานี่วิ่งมานี่วิ่งมาจุกกระสุนนี่ เหมือนทีมเขาจะออกไปคนหนึ่งหรือเปล่า อย่าสนใจโอ้ย พี่หนุ่ยตอนนี้พี่หนุ่ยจะเจอ ไททันเอเลนอ้าวเขาจะวิ่งจุกเออเออเขาระเบิดเขาหยิบระเบิดมาเห็นนะว่าหยิบระเบิดอ่ะ นี่ไงหัวทิ่มไปหนึ่ง หัวแตกซ้ำก่อนโอเคเห็นหมดแล้วตอนนี้อยู่ที่ฐานตัวหนึ่งแล้วก็ตรง ข้างหน้าตัวหนึ่งครับผมเอ้าไปโดนชาร์จ เฮ้ย อูซี่อ่ะ ไททันเอเลนเหรอฮะไททันเอเลนเหรอยิงน้องยิงมันเอาไม่ยิงอ่ะเออยิงดิ อย่าซ้ำขอคิวอุ้ยอุ้ย นี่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 อ๋อมันยิงพี่อุ้ยอุ้ยเกือบไปดาวโอเค โอ้โหนี่ก็กดค้างเลย คือตัวท้ายน่าจะ เอ เอฟ เค นะครับผม เอ เอฟ เค หรือเปล่าพันยาก่อนหูเลือดเหลือหนึ่ง เลือดเหลือหนึ่งรอดมาได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวใครได้ไปชุบเพื่อนหน่อยน้องไปชุบเพื่อนก่อนเร็ว เอากำตายแล้วโถ่ มา จังหวะนี้บอกเลยนาทีทองครับผม เรียกเรียกได้ว่าเป็น เออช็อตปฏิหารครับผมตืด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 มีเพลงประกอบนี่หัวแตก เห็นไหมครับผม เนี่ยเรียกได้ว่าต่อให้ตัวสุดท้ายของตี้อ่ะมันก็ยังสแกนอยู่นะครับผมข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือถ้าอย่างน้อยถ้าเรายิงตัวสุดท้ายของตี้ใช่ไหมอย่างนั้นเราก็ได้รู้ว่าเอ้ยในรอบในแผนในเราละแวกเนี่ยในบริเวณเนี่ยครับยังมีศัตรูตี้ใหม่เข้าหรือเปล่านะครับอ่าถ้าเล่นในโหมด ranking นะ เออ จัดว่าแจมจัดว่าแจมอ๋อใครยิงแล้ววะเนี่ย ให้ปืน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 เก็บไม่หมด ดันมาไหม ดันมาน้องหัวแตกคือดันมาแล้วดันมา ขึ้นมาดิ มานี่มานี่เขาเอาขึ้นไปทำไมอ๋อ อ่าล่วงเรียบร้อย นี่หัวแตกระเบิดไปหนึ่ง สามหน่อยโอเคมีตัวดันมาแล้ว ใครท่านเอเลนมาทำไมฮะ อาดาวสองโอเค ไม่มีใคร เอ เอฟ เค แล้วตอนนี้มีคนเล่นแล้ว หุ้ย หุ้ยเจ็บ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 มาก น้องวิ่งถือปืนทำไมจ๊ะฮะ วิ่งถือปืนก็หัวทิ่มสิครับอยู่หน้าตัวหนึ่ง น่าจะหลังไอ้วอลปะ พาไปก่อนเช็คก่อนบอทปะเนี่ย บอทหรือเปล่า ไม่น่าใช่บอทบอทปะวะอุ้ยไม่บอทแล้วล่ะอุ้ยเต็มหัวเลยอยู่นี่นี่เอง น้องยิงมัน น้องเอ้ยอย่าบอกว่าโดนเก็บหมดตีน้องหลัง ยิงโอ้โหยิงโอ้โหเออตายเออเออหมดตี้สวย โธ่ขึ้นมาแล้วก็ไม่บอก ไอเราก็มัวแต่ระแวงหลังไอวอ อ่าได้ได้ได้น้องเขาตึงน้องเขาตึง น้องจะมาตึงแข่งกับพี่ใช่ไหมพี่จัดให้ พี่บอกเลยนะครับด่านโรงงานนี่สแกนทีก็ครึ่ง map อะพี่บอกเลย ห้าสิบเมตรยิ่งถ้าเป็น skill คูนี่โหเจ็ดสิบห้าเมตรนี่โหทั้ง map เลยนั่นน่ะ ถ้าท่านเอเลนไปซ้ายถ้าท่านเอเลนออกซ้ายโอเค ออกซ้ายอย่างเงี้ยต้องไปดัก เราต้องไปดักมาไหม ถ้ามาก็ยิ้มอะ มาไหม เข้ามาเข้ามา รอครับผมจังหวะนี้เรารอ น้องน้องน้องเดินถือปืนบอทนี่ว่า บอทหรือคนน่าจะคนนะเนี่ย น้องหุย โอ้ยโคโน่ออกมานี่ออกมานี่ โอ้โหน้องหลังเข้าไม่เห็นเลยเนี่ยน้อง น้องโอ้โหวิ่งหน้าตั้งเดียวโอ้โหทีม ดีเอาบอทนี่เจอบอทปะเนี่ยโตน้องไม่มีดูหลังอะไรแล้วน้องคนนี้ทำอะไรอะ ทำอะไรอะน้อง อะไรครับเนี่ย อ่าดูดูถือซองควงมาฐานเขาแล้วอ๋อ ทำแล้วโอ้โหบอทยิงดูเฮ้ยไม่ใช่บอทคนว่ะอ้าวหัวที่อีกสวย น่ะปืนพี่รู้ไว้น้องนะและเขามายิงทำอะไรกัน ทำไร อ่าเอาจะออกวงน้องอ๋อ โห โหนี่ต้องแบกขนาดนี้เลยปะเนี่ย ตายตายตายน้องยิงยิง เออยิงมันเออยิงเออเออสับ scope ไปเนี่ยโชว์ step สับ scope ไป เออยิงโหพี่ตายก่อนนี่คือไม่มีตัวแบกใช่ไหมเนี่ย โอเคได้งั้นเราต้องอยู่หลังน้องแล้ว หาย โอ้โห แล้วดูเราเจอตีอะไรเนี่ยขนาดตีเขาออกไปคนหนึ่งอะเนี่ย แล้วดูทีมเราทีมเรานี่เหมือนออกสามคน <laughs> เหลือเหมือนเหลือพี่อยู่คนเดียวอะ โอเคโอเค นั่นแหละมา มีตัวดักบันไดตัวหนึ่ง มีตัวดักบันไดงั้นพี่นี่ออกอีกทางแล้วกัน ชิดบ้านหนึ่งตัวขึ้นบ้านสองคนโอ้โห แล้วน้องไม่คิดจะไปเข้ากลางวงเหรอ นี่หัวระเบิด สแกนหน่อยเร็ว โอเคอยู่บ้านตัวหนึ่งบ้านสามชั้นมีตัวหนึ่งครับเห็นเลย เก็บของไปสิ มีอะไรใช้บ้าง โหของเยอะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป กี้มีตัวดักข้างหน้าเนี่ยตัวหนึ่ง ไม่อยู่แล้วเหรออ้าว โอเคแสดงว่าอยู่ตรงกลางหมดแล้ว อ้าวดาวอย่างไวเฮ้ยเพื่อนเราดาว ตามก่อน สแกนโอเคอยู่เห็นแล้วอยู่บนบ้าน น่าจะบนบ้าน ลงมาเฮ้ยลงมาแล้วอุ้ยวิ่งอ้อมทางนู้นทางนู้นทางนู้นน้องทางนู้น เข้าบ้านไหมเนี่ย ทางไหนเนี่ยงงอ่ะดิวงบีบนาจะจบเกมแล้วน้อง น้องไม่เข้าวงเหรอเรียบร้อยเอาตายเอ้า เอ้า อะไรครับเนี่ย <laughs> อยู่ดีปล่อยตายวงเฉย เออ อย่างนี้ก็ได้เลยขอย้ำนะผมทีมเขาออกไปคนหนึ่งนะครับแต่ทีมพี่เหมือนออกสามคนอะ <laughs> เหมือนเล่นคนเดียวจริงๆนะ เชื่อไหมถ้าพี่ตายก่อนนี่คือเกมเปลี่ยนเลยอะ มา งั้นเกมนี้ปิดเกมเลยแล้วกัน จะได้ไม่ยืดเยื้อนะครับผมสังเกตได้ว่าอ่ะเนี่ย คำอธิบาย skill ก็เขียนไว้ชัดเจนนะครับผม ตามที่พี่หนุ่ยอ่านไว้หรืออธิบายไว้ข้างต้นเลย ด่านนี้ก็ครึ่งแผนที่ อุ้ยเข้าบ้าน ยิงไม่โดน อ่า วิ่งดีๆน้อง หัวทิ่มนะน้องเดินไม่ดีอ่ะ แล้วทำไมเดินตรงนั้นนะออกเหรอ เนี่ยโอ้โหเห็นหมดเลยเห็นปะ เนี่ยรู้เลยออกซ้ายตัวหนึ่งบนโรงพยาบาลสองตัว มาอีกหนึ่งตัวออกปะนะเอาหัวแตกเอาวิ่งมาอย่างนี้ก็หัวแตกสแกนอีกทีนึง ปึ้งอ้าวรู้เลยทีนี้ ตัวซ้ายหลุดระยะแสดงว่าตัวหลังอยู่ที่ฐานเฮ้ยมาแล้วเอเลน ไททันเอเลน ไททันเอเลนโอ้โหโดนไปสองเม็ดไม่เข้าหัวได้ไงเนี่ยโผล่มาโผล่มาน้อง มาไททันเอเลน นี่หัวระเบิดไปดิ ไททันเอเลนเหรอหรือจะมาสู้ฮาเซนตัวใหม่อ่ะน้อง ฮาเซนที่อันโหน้องยังห่วงเก็บของโอ้ยน้องเกมสุดท้ายแล้วจะเก็บไว้ใช้เกมหน้าปะเนี่ย โอ้ เอา เอา อะไรครับเนี่ย <laughs> นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมกับ skill ของฮาเซนนะครับผมเรียกได้ว่าถ้า พี่หนุ่ยเดานะตัวละครใหม่อ่ะน่าจะมาในรูปแบบกิจกรรมเติมเพชรรับตัวละครใหม่นะครับผมถ้ามีกิจกรรมเติมเพชรรับตัวละครใหม่น้องก็อย่าลืมรีบเติมกันนะครับพี่หนุ่ยคิดว่าน่าจะหนึ่งเพชรแหละเหมือนเดิม หรือเปล่านะครับหรือก็รอดูรอติดตามกันเอาเองแล้วกันนะครับผมกับตัวละครใหม่ฮาเซนนะครับผม ดูถึงความโกงแล้วก็น่าจะรู้นะ <laughs> โคตรโกง เหมือนแฮกเหมือนเปิดโปรแฮ็คแม็พอ่ะเออไม่ต้องไปใช้สคริปต์หรือแฮกมงแฮ็คแม็พให้เสียเวลาครับผมฮาเซนตัวเดียวจบ นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่หนุ่ย NPCX ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บายจ้า
เปิดตัวแล้วกับกิจกรรมสุดร้อนแรงประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ไอเทมเดือดที่คุณหรือใครๆก็ไม่ควรพลาดสี่พฤศจิกายน top up คู่หูตัวใหม่มาพร้อมกับ reload โหมดคนครูห้าพฤศจิกายนทอมสันกระชากวิญญาณกับ skin ปืนทอนสันที่มาคู่พร้อมกับปืนขอสายเจาะ ice wall และสายโดดร่มงานนี้บอกเลยดัน rank กันไป Grand แบบสบายๆหกพฤศจิกายนแก๊งสี่สีออกปฏิบัติการล่าค่าหัวเจ็ดพฤศจิกายนกลับมาอีกครั้งแฟชั่นเที่ยวชิกับ Free Fire และ Free Fire Max ที่ Garena Free Fire Thailand
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ไม่น่ารักเหรอคะ ไม่ถูกใจเหรอ ไม่น่ารักเหรอคะ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู